ของขวัญจากหัวใจ ถวายพ่อของแผ่นดิน ตอนที่ 2 บัวสายสามดอก จากหัวใจแม่เฒ่าตุ้ม 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2498 ปีที่ 9 แห่งการครองสิริราชสมบัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เช้าตรู่วันนั้น ชาวบ้านราษฎรจากอำเภอธาตุพนม และอำเภออื่นๆในจังหวัดนครพนม ตลอดจนชาวบ้านในเขตจังหวัดใกล้เคียง ต่างก็หลั่งไหลมาชุมนุมอยู่บริเวณรายรอบทางสามแยกชยางกูลเรณูนคร ตั้งแต่เช้ามืด จนแทบจะทำให้ทุกๆหมู่บ้านในทุกๆอำเภอ แทบจะกลายเป็นหมู่บ้านร้าง ด้วยวันนี้ในหลวงผู้เป็นที่รักและเทิดทูนยิ่งของชาวไทยทุกๆคน ได้เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเยี่ยมพระสกนิกรภาคอีสานเป็นครั้งแรก และจะเสด็จมาณที่นี้ด้วย ดังนั้น แม้จะต้องเดินทางจากที่อันห่างไกล และต้องเบียดเสียดกับผู้คนจำนวนมากมาย แต่ชาวบ้านทุกๆคนที่มารวมกันอยู่ณที่แห่งนี้ ก็ล้วนมีใบหน้ายิ้มแย้มเบิกบานด้วยความปลาบปลื้ม และต่างมาด้วยจุดมุ่งหมายเดียวกันทั้งสิ้น คือ ขอเพียงได้ก้มกราบแทบบาทพระองค์ท่านเท่านั้น ท่ามกลางชาวบ้านที่อุ้มลูกจูงหลานมารอรับเสด็จจนแน่นขนาดไปทั่วบริเวณ แม่ตุ้ม จันทนิต หรือแม่เฒ่าตุ้ม หญิงชราวัย 102 ปี แห่งบ้านธาตุน้อย ตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม ก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่นั่งอยู่ณที่นั้นอย่างอดทนเพื่อรอรับเสด็จด้วย วันนี้แม่เฒ่าตุ้มอยู่ในชุดสวย คือสวมเสื้อคอกลมแขนยาวสีน้ำเงิน ทอจากผ้าฝ้ายเนื้อดีอย่างหนา กับผ้าซิ่นทำจากผ้าฝ้ายมัดหมี่ลายหมากจับ หรือลายกระจับ เย็บตีนผ้าซิ่นด้วยผ้าขิดลายท้องเอี่ยน หรือลายท้องปลาไหล อันเป็นชุดพื้นเมืองเอกลักษณ์ของชาวไทยอีสานแถบลุ่มแม่น้ำโขง จุดที่แม่เฒ่าตุ้มนั่งรอรับเสด็จนั้นอยู่ห่างจากบ้านของแม่เฒ่าประมาณ 700 เมตร ซึ่งเป็นระยะทางค่อนข้างไกลสำหรับหญิงชราวัย 102 ปี แต่ที่สุดแล้วด้วยความช่วยเหลือจากลูกหลาน ก็ทำให้แม่เฒ่าตุ้มสามารถมานั่งรออยู่ณจุดรับเสด็จตรงแถวหน้าสุดได้ตั้งแต่เช้า วันนี้หญิงชรามีสีหน้าสดใสและดูกระฉับกระเฉงเป็นพิเศษ มือเหี่ยวย่นประคองถือดอกบัวสายสีชมพู3 ดอก ที่ลูกหลานจัดหามาให้อย่างทนุถนอม ตั้งใจเต็มที่ที่จะถวายแด่พระเจ้าอยู่หัว ที่แม่เฒ่าจงรักภักดีสุดชีวิต ตามหมายกำหนดการแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จะเสด็จถึงวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เพื่อทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในช่วงเช้า หลังจากนั้นจะเสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่ง กลับไปประทับแรมณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เวลา 9 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ก็เสด็จถึงวัดพระธาตุพนม ก่อนจะเสด็จขึ้นสู่พระวิหารหอแก้ว กระทั่งเสร็จพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลแล้ว ทั้งสองพระองค์จึงเสด็จออกทางประตูอุรังครักษา เพื่อทรงเยี่ยมประชาชนที่รอรับเสด็จอยู่โดยรอบ จากด้านเหนือวนไปด้านใต้ และด้านตะวันออกต่อไป แม้ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนั้น ลมหนาวในเดือน 12 จะพัดหวีดหวิวบาดเนื้อ แต่พอเริ่มสาย ความร้อนจากดวงอาทิตย์ก็ขับไล่ความหนาวเย็นไปสิ้น ยิ่งตกบ่าย แสงแดดก็ยิ่งแผดไอร้อนแรงกล้ายิ่งขึ้น แต่สำหรับทุกๆดวงใจที่รวมกันอยู่ทั้งสองฟากฝั่งถนน ณ จุดรอรับเสด็จในวันนั้น จะเป็นเปลวแดดร้อน สายฝน หรือความเหน็บหนาว ล้วนไม่สำคัญทั้งสิ้น เช่นเดียวกับแม่เฒ่าตุ้ม ที่แม้ดอกบัวในมือของหญิงชรา จะถูกเปลวแดดร้อนแรงนั้นแผดเผา จนกลีบสีชมพูทิ้งตัวลงซบก้านดอก แต่มือเหี่ยวย่นก็ยังคงกำบัวสายทั้งสามดอกไว้แน่น หัวใจที่เปี่ยมด้วยความจงรักภักดีก็กำลังยิ้มแย้มบานแฉ่ง นั่นเพราะตอนนี้ ในหลวงเสด็จมาหยุดอยู่ที่เบื้องหน้าแม่เฒ่าแล้ว ด้วยใบหน้าที่แต้มรอยยิ้มกว้างเต็มที่ แม่เฒ่าตุ้มยกดอกบัวสายโรยราทั้งสามดอก ขึ้นจกเหนือศีรษะ แสดงความจงรักภักดีอย่างสุดซึ้ง ขณะพระเจ้าแผ่นดินทรงย่อพระชานุ และโน้มพระองค์อย่างต่ำที่สุดจนพระเศียรชิดกับเส้นผมสีดอกเลาของแม่เฒ่า ทรงแย้มสวนอย่างอ่อนโยน ขณะพระหัตถ์แตะมือเหี่ยวย่นของแม่เฒ่าชาวอีสานแผ่วเบาและเนิ่นนาน ก่อนจะทรงรับดอกบัวทั้งสามดอกนั้นจากมือแม่เฒ่าตุ้ม ไม่มีใครรู้ว่าทรงกระซิบคำใดกับแม่เฒ่า แต่ใบหน้าของหญิงชราในขณะนั้น ทั้งอิ่มเอิบเบิกบาน และกำลังยิ้มแย้มด้วยความปลื้มปีติยิ่ง หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จกลับกรุงเทพแล้ว แม่เฒ่าตุ้มและครอบครัวก็ต้องประหลาดใจและปลาบปลื้มเป็นล้นพ้นอีกครั้ง เมื่อทางอำเภอธาตุพนมได้นำของพระราชทานมามอบให้กับแม่เฒ่าตุ้ม นั่นคือภาพรับเสด็จของแม่เฒ่าตุ้ม ซึ่งถ่ายโดยนายอานัทบุญนาค หัวหน้าช่างภาพส่วนพระองค์ในขณะนั้น พร้อมทั้งพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งหล่อด้วยปูนปลาสเตอร์ สิ่งที่แม่เฒ่าตุ้มได้รับทราบก็คือ ในหลวงพระราชทานมาเพื่อเป็นที่ระลึก พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นี้ เหมือนยาอายุวัฒนะขนานเอกที่ช่วยต่ออายุไขของแม่เฒ่าตุ้มให้ยืนยาวขึ้นอีกถึง3 ปีเต็มๆ เป็น3 ปีที่เปี่ยมด้วยความทรงจำอันแสนสุข ก่อนที่แม่เฒ่าตุ้มจันทนิตจะจากไปอย่างสงบด้วยโรคชรา เมื่อพ.ศ.
2501 ขณะอายุได้ 105 ปี อนึ่ง ความตั้งใจของราษฎรที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ เพียงเพื่อได้มีโอกาสเข้าเฝ้าใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท และชื่นชมพระบารมี แม้จะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆก็ตามเช่นนี้ เป็นสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับทราบและทรงเข้าพระทัยอย่างดียิ่ง ดังที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำรัสเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2554 ซึ่งขอตัดตอนมาแต่เพียงบางส่วน ความว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าอายุ 18 ปี ได้ตามเสด็จ ตอนนั้นเป็นช่วงหลังพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เสด็จเยี่ยมราษฎรทุกจังหวัดและอำเภอใหญ่ๆ ก็เสด็จประมาณ 9 โมงเช้า เสด็จออกทรงเยี่ยมราษฎรมาเรื่อยๆ ทีนี้ข้าพเจ้าก็รู้สึกว่า แหม นานเหลือเกิน ตอนนั้นยังไม่กางร่ม ตอนนั้นยังไม่ค่อยกลัวแดด ไม่ใส่หมวก ก็รู้สึกแดดเปรี้ยง หนังเท้านี้รู้สึกไหม้เชียว ก็เดินเข้าไปกระซิบท่านว่า พอหรือยัง ก็โดนกริ้ว นี่เห็นไหม ราษฎรเขาเดินมาเป็นวันๆ เพื่อมาดูเราแม้แต่นิดเดียว แต่นี่เรายืนอยู่ไม่เท่าไรละ ตอนนี้ทนไม่ไหวเสียแล้ว หากใครแวะเวียนผ่านไปที่พระมหาธาตุเจดีย์มรุกขนคร บ้านดอนหงท่า ตำบลดอนนางหงส์ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ลองมองหาหินก้อนหนึ่ง แกะสลักเป็นรูปในหลวง กำลังทรงค้อมพระองค์ เพื่อรับดอกไม้จากหญิงชราผู้หนึ่ง หินนี้ถูกแกะสลักขึ้นโดยฝีมือของพระราชธีราจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดมรุกขนคร ปัจจุบันมีสมณศักดิ์ที่พระเทพวรมุนี เจ้าคณะจังหวัดนครพนม และเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร จังหวัดนครพนม ภาพถ่ายประวัติศาสตร์และหินแกะสลักที่พระมหาธาตุเจดีย์มรุกขนคร ที่สื่อถึงแม่เฒ่าตุ้มกับของถวาย คือดอกบัวสามดอกนี้ จึงเป็นเสมือนตัวแทนที่จารึกถึงความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทย ที่มอบถวายแด่ในหลวง ผู้สถิตอยู่ณกลางใจชาวไทยทั้งประเทศได้อย่างแสนประทับใจยิ่ง